ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผมbabaplayนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Mir M Vanguard and Vagabond อะไรสักอย่าง ก็เกมนี้เป็นเกมที่เท่าที่ผมดูบรรยากาศแล้วก็ลองเล่นมาสักนิดนึงแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันมีความแบบ เป็นเอกลักษณ์ของความแบบคลาสสิกนิดนึง แล้วก็น่าสนใจธีมบรรยากาศรูปแบบการเล่นก็เขาเรียกว่าเคลียร์ดีเล่นแบบเขาเรียกเรื่อยๆได้เล่นแบบแก้เบื่อหรือว่าแบบอยากเสพบรรยากาศของความเป็นเกาหลียุคดั้งเดิมยุคเก่า อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับ ถ้าเป็นจีนก็เป็นมูนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือเป็นไอตัวเนี้ยแต่ว่าแค่รูปแบบการเล่นมันไม่ action เท่ามูนมันเป็นแบบเหมือนฟาร์มมอนไปเรื่อยๆไปเรียงๆอะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจครับ แล้วก็ล่าสุดเขาเปิด CBT ดังนั้นผมก็ต้องมาลองหน่อย จริงๆก็เล่นไปแล้วนิดนึงก็ไหนๆเล่นแล้วก็อัดวิดีโอให้เพื่อนดูแล้วก็แบบเอาลง channel หน่อยเพราะว่า channel มันร้างแล้วตอนนี้ใช้คำว่าร้างได้แล้วแหละก็คือนานๆแม่ง10 วันอัพทีอย่างนี้ก็ถือว่าร้างแหละแต่อย่างน้อยก็มีอัปเดตแน่นอนครับไม่ทิ้งกันแน่นอนโอเคไปตอนนี้มันก็ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกมากนะก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวเราก็กดครับนะเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูครับนี่เห็นไหมมีเซิร์ฟเวอร์เดียวส่วนนี้ก็คือจำนวนตัวละครที่มีในเซิร์ฟเวอร์นั้นผมสร้างเล่นไปแล้ว2ตัวดังนั้นก็ต้องเลือกอันนี้อยู่แล้วครับไปเลือกอันนี้แหละแล้วก็เข้าไปในเกมครับนี่หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาเพื่อนจะดูครับกราฟิกในเกมคือมันสวยนะมันสวยมากแล้วมันมีความเป็นแบบ ถ้าเป็นจีนก็คือแนวจอมยุทธเลยมีความเป็นจอมยุทธแต่มันเป็นจอมยุทธเกาหลี มีการใช้กระบี่ของแบบเรียกกระบี่ก็ได้แหละเพราะว่ามันเหมือนเป็นกระบี่จริงๆนะมี2คมอะไรแบบนี้แล้วก็แค่มันอยู่ในฝั่งของประเทศเกาหลีเท่านั้นคือแบบเป็นเกาหลีดั้งเดิมอะไรประมาณนี้ผมลองเล่นมาแล้วก็คือมีเขาเรียกว่าถ้าจีนก็เรียกว่าเป็นเต๋าก็คือเป็นบูตึงแล้วกันส่วนอันนี้ก็คือเป็นกระบี่แต่ว่าอันนี้มันเรียกเป็น warrior ก็เลยจะประมาณว่าเอากระบี่ผสมกับแท้งส่วนบูตึงนี้เอาเขาเรียกว่าเอานักเวทผสมบูตึงเอาแบบ summon ผสมบูตึงอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ก็มีความแบบ เซ็กซี่เพราะว่ามีการอัญเชิญแบบภูตผีออกมานะครับแล้วก็มีการใส่เสื้อน้อยชิ้นนะแล้วก็ตัวเอกเรามีแบบกระบี่2เล่มข้างหลังดูโคตรจะบูตึงเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่น warrior ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเพราะว่า skill ของ warrior มันดูเท่ดีครับแล้วก็ถูกจริตผมที่สุดแล้วเพราะว่าเต๋าเนี่ยผมลองไปเล่นดูแล้วมันรู้สึกแบบ ยังออกเป็นนักเวทเป็นหมอผีไปหน่อยผมก็เลยต้องมาลงเอยที่ warrior นี่ครับไปเราผมกดให้ดูบรรยากาศในเกมกันอันนี้ไปแบบคร่าวๆถือว่าเป็นเกมดีอันนี้ผมแบบ confirm เลยว่าถ้าใครเบื่อไม่มีอะไรทำเกมนี้ตอบโจทย์แต่ว่าตอนนี้เขา CBT นะก็คือเปิด test ไม่กี่วันครับเดี๋ยวก็ปิดแล้วแต่ ตอนมัน open อ่ะผมแนะนำว่ามาเล่นได้อ่ะ quest หลักๆของเกมนี้ก็เหมือนกับเกมเกาหลีทั่วๆไปครับก็คือตีมอน ทำของอะไรนู่นนี่นั่นแบบไม่เน้น PVP นะ PVP ของเขาก็คือแบบเปิดแดงซัดกันใน map ก็แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้เน้นจังหวะเน้นเชิงเท่ากับ Moonlight Blade อันนี้คือแบบเป็น PVP แบบยัด skill ใส่กันแต่ก็มีเสน่ห์ของมันตรงที่ฟาร์มมอนใครที่ชอบเบื่อๆอยากฟาร์มมอนเนี่ยมันก็จะมีฟาร์มมอนเห็นไหมแบบทำให้ครบ20ตัวอะไรแบบนี้เราก็ cancel ได้นะระหว่างที่ตัวละครมันฟาร์มมอนเดี๋ยวผมกดเข้าไปดู skill ให้ครับเพื่อนๆจะได้เห็น skill ของคลาสนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมจะ present มากก็คือ skill ความสวยงามของท่วงท่าของ skill เรามาดู skill แรกก่อนเนี่ยอันนี้เขาสอน skill นะเหมือนเป็นไกด์แต่ว่าผมไม่สนใจหรอกครับเขาสอนใส่สกง skill อะไรไม่ต้องสนใจครับเรา complete เราดูท่าทางครับนี่เป็นการฟันแบบรวดเร็วแบบเหมือนมีร่างเงา เนี่ยนี่เป็นการฟันรัวครับเห็นไหม คือมันพอได้ skill มันดูแบบ เขาเรียกว่าเคลียร์แบบไม่หวือหวามากไม่เหมือนกับ Black Desert Mobile หรือ Black Desert PC อะไรประมาณนั้นที่ skill มันจะรุนแรงประมาณว่า skill ธรรมดานี่แบบ บ้านแตกสลายขาดเผากระท่อมแบบระเบิดป่าอะไรประมาณนั้นเลยแต่นี่ไม่ครับก็คือแบบไม่หวือหวามากเห็นไหมมันจะแบบ เป็น skill เหมือนแบบ เขาเรียกเคลียร์ประมาณนั้นเห็นไหมมีการดันอันนี้เป็นของแท้งนี้ก็ฟาด skill มันเคลียร์มากครับมันดูแบบเฉยๆอ่ะ skill ไม่หวือหวาผมใช้คำว่า skill แบบ ดูเคลียร์ใช้คำว่าแบบนี่เห็นไหมเป็นฟันรัวอะไรมันนี้ ร่างเงามาแล้วก็ฟันแล้วก็มี ultimate นี่ ultimate ก็คือ buff ถล่ม ฟันดาบพื้นเป็นไฟอะไรแบบนี้แล้วก็แทงไปข้างหน้าเป็น skill แบบง่ายๆครับแบบใช้ทีเดียวจบไม่ยืดยาวไม่ไล่ลำไม่อะไรแบบนี้เห็นไหมมีการแบบเสกดาบไฟลงมา แล้วก็มีการ buff เกราะอะไรแบบนี้ ultimate แล้วนะก็ยังเป็น skill ที่แบบไม่ค่อยหวือหวานะก็แค่มีกด buff เกราะอะไรประมาณนั้นเองก็ถือว่าเป็นเกมที่มี concept ที่เขาเรียกว่าเคลียร์นะใช้คำว่าเคลียร์ ภาพเนี่ยบรรยากาศมันหมุนไม่ได้นะมันเป็นแบบ 2.5D ก็คือแบบเขาเรียกล็อกมุมมองไว้แต่ภาพบรรยากาศมันดูเคลียร์มากผมใช้คำว่าดูเคลียร์ดูแบบ คือถูกจริตผมมากถ้าเทียบกับ Mir 4หรือว่า Mir ที่เคยเปิดมาก่อนนะอันนี้ถูกจริตผมมากผมรู้สึกว่าอันนี้น่าสนใจน่าเล่นแบบเล่นได้นานใช้คำว่าแบบเล่นแก้เบื่อได้นานอะไรประมาณนี้เพราะมันเคลียร์อย่างเช่น มันสภาพแวดล้อมมันไม่รกหนึ่งมันไม่รกมันดูสบายตาแล้วก็ skill ก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้บุ้มบั้มบุ้มบั้มกันทั้ง map ก็คือดูแบบ ง่ายๆสบายๆเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมตอนนี้คือผมอยู่ใน map เขาเรียกว่า เหมืองร้างอะไรสักอย่างแล้วมาฟาร์มเนี่ยแล้วก็มีชาวต่างชาติอะไรเล่นมั่วซั่วมันหมดครับเพราะว่า มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ global global ก็คือหลายๆชาติมารวมกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวเกมมันแบบทำงานร่วมกับระบบพวก NFT หรือว่าพวกเหรียญต่างๆไอ้จุดเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวานะตอนนี้เพราะว่าตลาดคริปโตหรือว่าตลาดเหรียญหรือข่าวต่างๆมันทำให้เหรียญมัน drop ลงแบบอาจจะไม่ค่อยมีค่ามากเท่าไหร่แต่ใครเป็นสายฟาร์มเหรียญแล้วแบบเขาเรียกว่าอยากจะเล่นแล้วได้ เล็กๆน้อยๆอ่ะก็เล่นได้แต่ ไม่อยากให้ไปโฟกัสที่เหรียญครับ อยากให้โฟกัสที่ประมาณว่าไม่มีอะไรเล่นหรือว่าอยากลองอะไรใหม่ๆ แล้วมาเล่นเกมเล่นแนวใหม่ เล่นแนวฟาร์ม คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ อย่างเช่นเกม Diablo เกมที่มันแบบเอื่อยๆอ่ะไม่เร็วไม่ action มาก แบบกึ่งๆ semi auto อะไรเงี้ยไอ้นี้ตอบโจทย์ก็คือเล่นได้แบบเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ และที่สำคัญก็อาจจะมีแบบพูดคุยกันได้นะ สามารถที่จะมา ฟาร์มด้วยกัน แต่ว่าอาจจะไม่มีลงดันในนี้ผมเดาว่าอาจจะไม่มีลงดัน แต่พวกเรื่องกิลเรื่องแบบต่อสู้กันระหว่างกิลอ่ะมีแน่นอน เกมแนวนี้มันจะเป็นแนวแบบ ทำพลังแล้วถล่มกิลกันเป็น guild war อะไรกันประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญพอมันมีหลายชาติอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเหมือน war ข้ามชาติ อารมณ์เหมือนเราไปตบกับจีน เราไปตบกับไต้หวันไต้หวันไปตบเกาหลีเกาหลีไปตบกับรัสเซียรัสเซียไปตบกับอะไรเงี้ยเพราะมันข้ามชาติกันครับมันก็จะสนุกตรงนี้ ดังนั้นก็เป็นจุดเด่นของเขา และเป็นเกมที่ อย่างที่บอกผมโอเคกับบรรยากาศมากก็คือมันมีภาคก่อนมาหน้านี้ ผมเคยทำคลิปแล้วเหมือนกันหรือเล่นแล้วเหมือนกันคือ Mir 4 ไอ้นั้นผมรู้สึกว่ามันจะหวือหวาไปแล้วก็มันจะดูแบบเหมือนมันยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบสุดอีกแบบนึงมันแต่มัน3มิตินะ มันสามารถเล่นได้แบบเขาเรียกว่าเหาะเหินหมุนมุมกล้องกระโดดอะไรได้ แต่ ไม่รู้ทำไมว่าพอผมเล่นภาคนี้ผมรู้สึกว่าถูกจริตภาคนี้มากกว่า คือภาคนี้รู้สึกว่าอยากเล่นแบบเล่นยาวๆเลย คือภาคนี้แบบอยากเล่นแก้เบื่อไปนานๆเลย เพราะว่า คิดว่าด้วยบรรยากาศหรือการออกแบบ costume มันด้วยอ่ะเดี๋ยวผมระหว่างที่มันตีมอนผมกดให้ดูพวก costume แล้วกันนี่อวตารเนี่ยเพื่อนๆมาดูเนี่ยผมซูมออกให้ดูเนี่ย costume มันดูแบบมีกระบี่ข้างหลัง คือแบบ ชุดแต่บางชุดมันก็แบบแฟนตาซีเวอร์เลยนะ เป็นเซียนเป็นเทพไปเลยนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ดูแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ คือมันได้เอาง่ายๆ ชุดมันก็แบบเขาเรียกมีความมีเสน่ห์มีลวดลายที่ดูเป็นแบบเขาเรียกว่า เกาหลีโบราณ ใช้คำว่าเกาหลีดั้งเดิมโบราณอะไรแบบนี้เห็นไหมมันดูแบบเป็นนักรบแนวแบบชุดมันดูแบบ เขาเรียกว่ามีความเป็นวัฒนธรรมอยู่อะเห็นไหมแต่ว่าบางชุดนี้ก็แบบไปนอกโลกเลยนะคือเนี่ยมันชุดเกราะอะไรประมาณนี้ออกจะแบบนอกโลกหน่อยแต่ว่าการสะพายดาบข้างหลัง หรือบางคลาสมีดาบคล้ายๆบูตึงเงี้ยมีดาบ2เล่มเนี่ยมีกระบี่2เล่มก็สวยก็แบบตอบโจทย์ใช้ได้ อารมณ์มันเหมือนจีนอ่ะมันเหมือนแนวกำลังภายในครับแต่ว่ามันเป็นกำลังภายในของเกาหลีแล้วกันจริงๆเกมเนี้ยเขาอยู่ในโหมดกำลังภายในเกาหลีนะเรียกแบบนั้นก็ได้เพราะว่ามันใช้คำว่า K Fantasy ก็คือ Korea Fantasy ก็คือเป็นเขาเรียกมีวัฒนธรรมของเกาหลีเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้นี่มีบางชุดก็เป็นเหมือนมีธงอยู่ข้างหลังเลยนะครับนี่ชุด คือ costume ก็มีเสน่ห์มากดูแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะแล้วก็มีหลากหลายจริงๆ costume บาง costume ก็ซ้ำๆนะแค่เปลี่ยนสีนะแต่เท่าที่ผมลองกดเล่นดูนะก็ได้อยู่คือไม่ได้หวือหวาแบบ ออกไปทางยุโรปหรือว่าเป็นธีมของฝั่งตะวันตกอะไรมากไปครับแต่นี่คือเกมเป็นแบบธีมของเกาหลีเลยก็คือ K Fantasy ออกทางเอเชียแนวซามูไรแนวอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เป็น original ของเกาหลีประมาณว่าพยายามใส่วัฒนธรรมของเกาหลีเข้ามาแบบส่วนใหญ่แล้วนะแบบเยอะมากแล้วนะมันเลยมีความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยบางชุดนี้เหมือนแบบเป็นงิ้วเลยนะมีธงมีอารมณ์เหมือนชุดงิ้วเลยครับมีความเป็นจีนผสมเกาหลีอะไรเนี่ยวัฒนธรรมมัน collab กันอะไรประมาณนั้น เนี่ยอันนี้ชุดออกแนวนักรบของทางฝั่งตะวันตกหน่อยแต่ก็มีไม่เยอะครับบางชุดก็ออกแนวแบบแฟนตาซีนิดนึงแต่โดยรวมแล้วผมว่าแฟร์ดูดีครับนี่ผมให้ดูบางชุดมันเหมือนกับซามูไรเลยนะแล้วก็มีกระบี่ข้างหลังเนี่ย เท่ผมใช้คำว่าบางชุดมันก็แค่เปลี่ยนสีนะเนี่ยเห็นไหม คือบอกเลยว่าเท่นะเดี๋ยวผมกดดูชุดแบบเขียวๆให้ดูเนี่ยชุดเริ่มต้นก็ได้อยู่เนี่ยอันนี้ชุดแบบเห็นไหม คือ เครื่องแต่งกายบอกเลยว่าสุดใช้คำว่าได้เข้าธีมมาก keep look มากเกมนี้ใช้คำว่า keep look ของเกาหลีมากๆแล้วก็แนวเป็นแบบไม่ได้ action มากเน้นฟาร์มสนุกสนุกยาวๆไปแก้เบื่อแบบเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอน war น่าจะเดือดอยู่แต่ก็เขาเรียกว่าเอาไว้แบบ เล่นคนเดียวซะส่วนใหญ่นะแบบเล่นทำของขำๆไปแล้วก็ พอถึงช่วงเวลากิจกรรมค่อยมาเล่นกับเพื่อนถ้าไม่นับพวกแนวฟาร์มของหรือว่าพวกแบบเน้นหาเหรียญนะครับเพราะว่าไอเหรียญเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็น่าจะมี bot มีอะไรประมาณนี้แต่ก็อาจจะโดนแบนก็คืออาจจะมีพวก bot รถไฟ bot ที่มันมีขุดเหรียญมีโปรมีอะไรที่มันเยอะแยะอยู่แล้วเพราะว่าฝั่งทางพวกพ่อค้าพวกคนที่ต้องการฟาร์มเหรียญเปิด bot แล้วเนี่ยก็ต้องแบบเขาเรียกว่ามันก็ทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าทางเกมก็น่าจะแบนเรื่อยๆดังนั้นช่วง CBT นี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าช่วง Open Beta ผมว่าอาจจะมีการแบบเปิด bot รัวๆแบบ bot เละเทะอะไรประมาณนี้ก็ให้รับสภาพกันไว้ก่อนนะครับแต่ ก็อาจจะน้อยลงก็ได้นะเพราะอะไรเพราะว่าพวกเหรียญคริปโตอะไรตอนนี้มัน drop ลงอย่างที่บอกข่าวต่างๆความน่าเชื่อถือมัน drop ลงกันไปหมดการฟาร์มเหรียญก็อาจจะไม่คุ้มค่าไฟดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เปิด bot รัวๆขนาดนั้นอาจจะเป็นช่วงแบบพักร้อนด้วยก็อาจจะไม่ได้มี bot เยอะขนาดนั้นประมาณนี้ ก็นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะเดี๋ยวผมลอง quest ไอ้นี้ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยน map ให้เพื่อนๆดูไหมนะนี่เหมือนมันตีมอนในเขาเรียกเมืองเก่าเรื่อยๆเลย มันเป็นเกมเกาหลีมันก็จะแบบเขาเรียกว่าตีมอนไปเรื่อยครับรับ quest มาตีมอน20มั่ง30ไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันเน้นตีมอนไปเรื่อยครับเกมเกาหลีมันจะเขาเรียกว่าเน้นฟาร์มมอนเป็นเกมสายฟาร์มเห็นไหมเดี๋ยวมันจะให้ผมไปตีมอนต่ออ่ะอันนี้น่าจะให้ผมแบบออกจากเมืองนี้หรือเปล่าเพื่อไปแบบ map อื่นมั่งอะไรประมาณนี้นี่ก็ขี่เสือสัตว์แจกฟรีนะครับเพื่อนๆมาเล่นก็ได้กันทุกคนเสือตัวนี้สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าขี่เท่ๆได้เนี่ยเห็นไหมไอจุดฟาร์มจุดขุดแร่เนี่ย ถ้ามันเปิดจริงอาจจะมีการแบบมาแย่งกันมาฟาร์มกันมาเปิดแดงฆ่ากันเพราะว่า บางที่มันเป็นแบบที่ทำเงินของกับอีกฝ่ายนี่เดี๋ยวมันจะปลด skill ใหม่นะรู้สึกหรือไม่ก็อาจจะต้องไปทำ quest นี้ก่อนครับก็คือตีซอมบี้20ตัวแล้วเดี๋ยวพอผ่าน quest นี้มันจะได้ skill ใหม่มานี่เห็นไหมก็ตีซอมบี้ไปอาจจะไปแจมเขาหน่อยก็ได้ก็ขึ้นนะครับก็คือนับค่านะไม่ได้นับว่าแบบเขาเรียกทำ damage เนี่ยเห็นไหมได้ XP ด้วยนี่ก็ตีไป เป็นเกม auto ครับแต่ว่าภาพสวยหลายๆท่านอาจจะบอกว่า ดูมันเล่นได้อะไรผมว่าบางทีภาพสวยมันก็ได้อรรถรสอีกแบบนึงนะเนี่ยเห็นไหมภาพไม่ได้ขี้เหร่นะครับภาพสวยนะภาพแบบ ถือว่าโอเคเลยแล้วแบบธีมบรรยากาศเสียงเพลงอะไรประมาณนี้แบบสุดใช้คำว่าแบบได้อารมณ์เกาหลีดั้งเดิมแน่นอน เนี่ยปล่อยบอทมันก็ตีไปครับเห็นไหม ตีไปเรื่อยๆครับ20ตัวเดี๋ยวเราได้ skill ใหม่อ่ะเดี๋ยวนี้ตีไป นี่คือบรรยากาศโดยรวมเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเกมนี้มันยังไงเป็นยังไงจริงๆดูคลิปวิดีโอก็พอจะรู้แล้วครับแล้วก็ลองมาเล่นเองแก้เบื่อผมใช้คำว่าแก้เบื่อนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะมีเกมในใจอยู่แล้วครับเพราะว่าล่าสุดก็ มีข่าวหลายๆเกมจะเปิดอย่างเช่นล่าสุดนี้ก็มีข่าว Revolution ที่จะเปิดเหมือนกันของไทยนะเปิดโดยบริษัท VNG อะไรสักอย่างแต่เป็นบริษัทของเวียดนามนะแต่ว่ามีภาษาไทยเกมนั้นก็เป็นเกมดีผมบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่ดีเพราะว่ามันเป็นเกมแฟนตาซี ใครที่ชอบอะไรที่เป็นแนวแบบดราก้อนลาจาหรือว่าแนวแบบแฟนตาซีจ๋าๆแฟนตาซีแบบหนักๆเกมนั้นตอบโจทย์เพราะว่าก็มีหลายๆท่านที่มาบ่นๆว่าช่วงนี้มูนน่าเบื่อก็ตามสภาพครับเพราะว่าเกมมันเปิดมาก่อนมันก็จะมีแบบช่วงเห่อช่วงแบบคนมันเห่อเรียนรู้ระบบใหม่นู่นนี่นั่นสักพักมันก็ drop ลงเพราะว่าซ้ำๆซากๆลงดันซ้ำๆอะไรน่าเบื่อและล่าสุดมีการดองเวลด้วยก็คือเขาเรียกว่าคอนเทนต์ไม่ขยับประมาณอีก10กว่าวัน20กว่าวันกว่าจะขยับดังนั้น คนที่เล่นประจำก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าพักผ่อนอาจจะไป ทำอย่างอื่นไปใช้ชีวิตเขาหรือไม่ก็ไปลองเกมอื่นๆก็เป็นเรื่องปกติครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยที่จะเปิด Revolution นี้ก็น่าสนใจส่วนเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเปิดวันไหนยังไม่มีแจ้งอะไรนะอันนี้เป็น test นะ test ไม่กี่วันด้วย 2-3 วันแต่เท่าที่ผมมาลอง test น่าเล่นใช้คำว่าแบบเล่นแก้เบื่อแน่นอนอยู่แล้วก็คือถ้ามันเปิดก็อาจจะแวบมาเล่นฟาร์มตัวแก้เบื่ออยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าธีมมันแบบ ถูกจริตผมเล่นแล้วรู้สึกสบายใจที่เห็นตัวละครมันออก skill อย่างนี้มันแต่งกายแบบนี้ชุดมันประมาณนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่า มันอยู่ที่จริตคนนะครับคือผมชอบสไตล์นี้ชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็เลยน่าจะเล่นได้ยาวนะแล้วไม่หวือหวาด้วยนะ skill ไม่รุนแรงอะไรมากมันดูเท่อีกแบบนึง ถึงแม้ระบบมันจะคล้ายกับ Lineage 2 หรือเกมอื่นๆของเกาหลีอย่างเช่น Blade and Soul 2 ที่เหมือนกันเลยไอ้ระบบวาง skill เนี่ยมีหลอดมีวาง skill มีกดเรดาร์อะไรประมาณเนี้ยเหมือนกันหมดเลยแต่บรรยากาศครับบรรยากาศมันได้บรรยากาศมันแบบตอบโจทย์ผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับผมดีแล้วก็อาจจะแบบกดเล่นแก้เบื่อยาวๆไปครับสนุกสนุกอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าจะคาดหวังว่า จะทำเป็นเกมฟาร์มได้เงินรวย ฟาร์มเหรียญได้เงินอะไรเนี่ยไม่ได้คิดขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้เหรียญไม่ค่อยมีค่าอยู่แล้วครับก็เฉยๆแน่นอนก็คือเรื่องเหรียญที่ตัดไปเลยเอาบรรยากาศเอาความสนุกเอาความแบบ ผ่อนคลายเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรประมาณนี้ดีกว่าประมาณนั้นมากกว่าครับนี่พอเราทำ quest ที่มันได้แบบพวก skill เสริมมาหรือว่าแบบหนังสือ up skill เขาเรียกว่า up skill นะมันก็จะบอกอะไรเห็นไหมมีการ up เราก็ดูเห็นไหมมันจะมีการ up ตรงนี้เราก็กดไป skill นี้ก็จะแรงขึ้นครับเนี่ย Sweep Slash นี่ก็จะแรงขึ้นนะครับนี่ดูนะเป็น skill เนี่ยเห็นไหมพุ่งไปฟันอย่างเร็วก็จะแรงขึ้นเป็นเวล2อะไรประมาณนี้ถือว่าดีมากเลยครับเพราะว่าจะได้แบบฟันแรงขึ้นเก็บมอนได้ไวขึ้นจริงๆเกมฟาร์มมอนอ่ะหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็นการบิวของบิว skill ให้มันแบบจบมอนได้ไวขึ้น ในจำนวนที่มันกำหนดสมมติเขาให้คุณฟาร์ม100ตัวเงี้ยทำยังไงก็ได้บิวตัวละครยังไงก็ได้ให้มันเก็บ100ตัวนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้แบบผ่าน quest เร็วหรือว่าเก็บ EXP ไวอะไรแบบนี้เพราะว่ามันคือการฟาร์มมอนนะครับก็คือแบบฆ่ามอนให้เร็วที่สุดประมาณนี้ไม่ได้เน้น PVP ไม่ได้เน้นตีคนแต่ถึงจะมีคนให้ตีเปิดแดงได้เพราะมันมีการเปิดแดงนะเพื่อนๆสังเกตไหมมี war มี clan มีตีกันเละเทะแต่ว่า skill ไม่ได้เน้นจังหวะขนาดเท่ากับพวกเกมอย่างเช่น Moonlight Blade ที่มีการบล็อกการกันการแบบใช้ skill CC อะไรนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับเป็นเน้นแบบยัดกันซะมากกว่าอะไรประมาณนี้เน้นแบบ ใครของถึงกว่าก็เอาลงได้หมดส่วนใครจะแบบอยากจะงัดเพื่อนหน่อยก็ต้องของถึงถ้าของไม่ถึงก็รวมๆกันมาลุมแล้วมันไม่ถึงแบบจะสู้ได้นะอันนี้ก็ประมาณนั้นครับ ก็เท่าที่เพื่อนดูมาก็คงจะแบบน่าจะประมาณนี้แหละเกมนี้มันก็จะไปในทิศทางนี้ครับผมก็จะฟาร์มมอนเนี่ยตีมอนดูมันเล่นไปหรืออะไรท่านที่บอกว่า เป็นเกมแบบไม่มีอะไรครับก็คือเปิดจอดูมันเล่นอะไรนี่ก็ประมาณนั้นครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือบรรยากาศไง พอบรรยากาศมันถูกจริตเราเนี่ยการที่จะดูมันออก skill หรือดูมันตีมอนหรือทำ quest ตามที่มันกำหนดหรือว่ากดอะไรนิดหน่อยอ่ะไม่ใช่ปัญหาครับ คือระบบเกมมันหนีกันไม่มากดังนั้นบรรยากาศ เขาเรียกว่าบรรยากาศอะความรู้สึกบรรยากาศสิ่งที่ โมเดลต่างๆมันถ่ายทอด เสียงเพลงอะไรในเกมเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบอินกับเกมนั้นหรือว่าถูกจริตกับเกมนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปเล่นเกมอื่นอะไรไม่ได้นะคนเราควรจะไปลองเกมใหม่ๆไปหาเขาเรียกว่าบรรยากาศไปหาโอกาสไปหาทางเลือกให้ตัวเองแบบเยอะๆขึ้นครับเพราะว่าบางทีบางคนนะครับไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนดังนั้นก็สามารถที่จะแบบลองหลายๆแบบจะดีกว่าจะลองนู่นลองนี่อะไรแบบนี้และใน map นี้มันมีมุมขวาบอกเนี่ยว่า safe นะถ้าเป็น map ที่เป็นสีแดงหรือว่าสีอะไรนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการตีกันนะเห็นไหมมีการ PVP แต่ว่าถ้า map safe มันจะ PVP ไม่ได้มั้งดังนั้นเดือดแน่นอนพอถึงจุดหนึ่งเพื่อนๆแบบ ต้องโดนตีตายแน่นอนครับหนีไม่พ้นอะไรประมาณนี้ถ้าอยากโหดก็ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องเจ็บอ่ะต้องแบบต้องสู้เพื่อแบบที่จะโหดขึ้นเพราะว่าของดีๆมันก็อยู่ใน map ที่แบบเขาเรียกว่าต้องแย่งกันต้องแย่งชิงกันประมาณนี้ไม่สามารถที่แบบอยู่แบบสบายๆ safe zone แล้วแบบได้ของดีคงจะไม่ได้อยู่แล้วแหละมันก็ต้องแบบเป็นแบบที่เดือดหน่อยมีการแบบแย่งชิงการตีคนก็ สุดท้ายแล้วก็คือการทำของเพื่อมาตบคนอะไรประมาณนี้อยู่แล้วครับก็คือหนีไม่พ้นสำหรับเกมที่มีระบบ PK อะไรประมาณนี้ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับเอาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆกับทำคลิปให้แบบหายคิดถึงกันเพราะว่าคลิปไม่ได้อัพนานแล้วก็มีเกมใหม่ๆมาแล้วก็บรรยากาศมันถูกจริตแล้วก็น่าสนใจผมก็เอามาแนะนำแล้วกันแล้วก็เป็นเกมคุณภาพนะผมคิดว่าเป็นเกมที่ดีนะก็เลยเอามาแนะนำครับถ้าเกมแบบ ไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เอามาแซวขำๆไม่ได้แนะนำนะ คือต้องแยกก่อนนะว่าแซวขำๆกับแนะนำให้เล่นนี้ คนละแบบกันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นก็ไม่ได้ห้ามนะไม่ได้แบบว่าถ้าคุณไปเล่นแล้วจะเป็นคนกากจะเป็นควายอะไรนี้ไม่มีนะเพราะว่าชีวิตคุณแม่งคุณไปเลือกเล่นเองอยู่แล้วคุณไปใช้ชีวิตคุณอยู่แล้วแค่ในส่วนตัวผมก็เขาเรียกว่าทำแบบนั้นก็คืออาจจะแซวขำหรือไม่ก็แนะนำจริงๆว่าเกมมันดีหรือว่าเกมมันประมาณไหนอะไรประมาณนั้นโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วดูตัวละครตีมอนไปเรื่อยครับเกม auto กากๆอะไรพวกนี้ตามที่เขาคอมเมนต์กันในกลุ่มเกมนะส่วนใหญ่เขาก็บอกเกมไม่กากพอเกมอะไรเปิดใหม่ก็เกมกากๆดูตัวละครตีมอนดูเขาเรียกว่าดูมันเล่นอะไรประมาณนี้ก็ตามนั้นนะครับเกมกากไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากเล่นอะไรประมาณนั้นโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วบ๊ายบาย